โอ๊ดรถมือสองโอ๊ดเพชรยนต์คนดีคนเดิมขายรถมาเป็นร้อยคัน
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้นี่เราอยู่กันที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์46 เหมือนเดิมเช่นเคยเลยนะครับคลิปนี้ผมมาอัปเดตรถหลุดจองแล้วก็รถเข้าใหม่นะครับสำหรับในกลุ่มรถครอบครัว PPV มือ2นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว m ิ X หรือจะเป็นตัว Fortuner นะครับนะใครที่หาอยู่ดูคลิปนี้ได้เลย ราคาในคลิปนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่ 600,000นะครับสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ปี 17 เลยนะครับมีรถเข้าใหม่มาด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาดูเลยคันนี้ก็ยังว่างนะครับนะเบอร์ติดต่อผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับด้านล่าง 0984465222 นะครับใครสนใจรุ่นไหนก็ทักทายกันเข้ามามีในคลิปนี้ผมบอกเลยว่าน่าสนใจหลายคันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมกันแล้วผมแจ้งรายละเอียดต่างๆในคลิปนี้ไปด้วยนะครับใครออกรถได้บ้างนะครับย้ำเลยว่าทุกอาชีพจะอยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดออกรถได้หมดนะครับเครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้ได้ยอดจัดเต็ม 100% เครดิตดีนะครับอัพยอดได้ภาระเกินได้นะครับไม่นับภาระได้ดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้ด้วยและที่สำคัญมีประกันเครื่องเกียร์รวมถึงส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะดีมากๆเลยนะสำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้ต้อนรับปีใหม่นะครับเดี๋ยวผมเริ่มกันที่คันแรกนี้ครับ m ิ X 3.0 ขับ 2 ปี 18 รถหน่วยงานแบงค์สีชมพูครับคันนี้นะป้ายทะเบียน 7634 สนใจคันนี้แคปหน้าจอตรงนี้แล้วทักมาหาผมได้เลยตามเบอร์ที่แจ้งตาม ID Line ที่ขึ้นไว้ให้นะอันนี้ 7 ที่นั่งนะราคา 659,000 บาทครับราคาตามหน้าป้ายอันนี้เลขไมล์140,000นะครับคันนี้นะก็เหมาะกับคนที่มีรายได้อยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทขึ้นไปนะครับประมาณสัก 20,000 บวกๆนะมีเครดิตและพวกเนี้ยเนาะอยากได้รถแบบผ่อนประมาณสักหมื่นต้นๆ MU-X คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนได้เป็นตัวรถ 7 ที่นั่งนะครับคือออปชั่นก็เพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multi ได้จอแอร์3แถวเบาะที่นั่ง3แถวนะครับประมาณนี้นะสำหรับคันแรกนี้นะครับ 659,000 บาทรถปี 18 คันนี้รถยังว่างยังไม่ติดจองนะครับราคาตามหน้าป้ายเลยเครดิตดีฟรีดาวน์ให้ได้นะครับติดต่อเข้ามาครับ 0984465222 นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีรถหลุดจอง 2 คันนะใครที่หาตัว TRD นะผมมีปี 19 กับปี 18 อย่างคันนี้ปี 18 ราคา 900,000 กว่าบาท 920,000 930,000 นะคันนี้นะคันนี้หลุดจองนะครับค่างวดประมาณสัก 17,000 โดยประมาณ 16,000 ปลายๆ 17,000 ได้ TRD สีดำนะแม็กดำขอบ 20 ตัวรถภายในสีดำ two-tone ดำแดงนะครับนี่ตามนี้เลยนะเครื่องเสียงครบครับ JBL 10 จุดพวงมาลัย multifunction นะครับมาในราคา 929,000 บาทสำหรับรถเลขไมล์แสนนิดๆคันนี้นะครับนะยังว่างนะหลุดจองด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับอ้าวใครหารุ่นนี้ปี 18 นะ 18.19 เครื่องยนต์ 2.8 ขับเคลื่อน4ล้อมาคันนี้ได้เลยป้ายทะเบียน 5099 นะครับแล้วเราก็มีปี 19 ที่เป็นตัว 2.8 ด้วยนะ ราคา 859,000 บาท คันนั้นไมล์ประมาณแสนกลางๆนะครับ หน้าตาแบบนี้แหละนะครับ หลุดจอเหมือนกัน 859 สนใจทักได้ เดี๋ยวผมส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับ พอดีว่ารถไม่ได้น่าจะไม่ได้จอดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี Legender นะครับ คันนี้ป้ายทะเบียน 8447 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็นตัวรุ่น 2.8 Legender ปี 21 ไมล์120,000 1,100,000 บาทครับ ราคาป้ายแดงคงไม่ต้องพูดถึงนะ ประหยัดไปประมาณ 4-5 แสนนะครับ ตัวนี้ก็ได้ไฟหน้าที่เป็นก้างปลา เป็นโปรเจคเตอร์ กล้องรอบคันเซ็นเซอร์แม็ก 20 ครบมาอยู่แล้วเนาะ เป็นตัว Black Top นะครับ อันนี้รถเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคันที่ใครหลาย ๆ ท่านแบบอยากได้ไว้ครอบครองนะ เพราะว่าเขาสวยจริง ๆ ดูสภาพเบาะ เบาะสวยปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction การตกแต่งภายในนี้เป็นโทนสีดำหมดเลยนะ แล้วที่สำคัญนะครับรถที่ร้านเราทุกคันนะ เราคัดเกรด A ไม่เอารถจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำนะ แล้วก็เรามีตรวจรถให้ด้วยนะ อย่างคันนี้ค่างวดอยู่ประมาณสัก18,000 18,000ถึง19,000รายได้40,000ในทุกอาชีพ จะอิสระค้าขายเจ้าของธุรกิจพนักงานประจำข้าราชการ จบคนเดียวได้เลย ถ้ารายได้40,000ถ้ารายได้ไม่พอกู้ร่วมได้ ตรงนี้มาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะ โทรมาหาผมได้เลยนะครับฝากไว้คันนี้ป้ายทะเบียน 8447 นะครับ ด้านหลังยังมีอยู่เป็นรถเข้าใหม่นะ เป็นรถเข้าใหม่ 2 คันเลยสำหรับตัวรุ่น Elegant นะครับ นี่สวยๆนะ คันนี้เป็นตัว1.9 Elegant นะครับ ราคา 800,000 840,000 850,000เดี๋ยวผมขึ้นราคาไว้ให้ ไมล์แสนกว่าโล คันนี้สวยมากนะครับ ราคาดีรถปี 20 ตัวรุ่นขับ 2 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ตัวรุ่นนี้จะได้พวกเซ็นเซอร์หน้าหลังเบาะปรับไฟฟ้า Coolmax นะครับ เกียร์ออโต้นะ ภายในคือเรียกได้ว่าเหมือนกับตัวท็อป Ultimate เลยนะครับ อันนี้เพิ่งเข้าร้านมานะ นี่เป็นตัวรุ่นElegant นะครับ 7 ที่นั่งนะครับโฉมปี 20 นะครับ ด้านหน้าเดิมด้านท้ายเดิมคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ รถยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับคันนี้นะครับ เบอร์ผมขึ้นไว้ให้แล้วด้านล่างนะครับคันนี้800,000กว่าบาทเท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ค่างวดก็จะอยู่ประมาณสัก14,000 15,000นะ ราคาคันนี้ใกล้เคียงกับรถ Fortuner ปี 1718 ที่ราคาประมาณสัก800,000กว่าบาทเลย แต่ได้รถปี 20 นะครับ แล้วก็เรามีคันนี้อีกหนึ่งคัน อันนี้ก็เพิ่งเข้าร้านนะครับ รู้สึกว่าคันนี้จะเป็นตัวเดี๋ยวผมขอดูชีตแป๊บหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นตัวรุ่น 3.0 Elegant นะ ปี 23 ไมล์50,000 โล นะจัดทรงใส่ล้อมาสวยๆเลยนะครับ 969,000 บาท ค่างวดประมาณสัก18,000โดย rate ประมาณ นะ อันนี้ไมล์50,000นะ รถล็อกหรือเปล่า เดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึง อ่ะ รถไม่ล็อก นี่ ภายในสวยนะครับเบาะหนังน้ำตาลนะคูแม็ก น้ำตาลโทนเข้มๆนะครับ สุขุมสุขุมนะครับ นี่พวงมาลัย multifunction นะครับ ได้จอเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าครบเลย นะนี่คันนี้น่าใช้ได้ปี 23 ตัวปี 23 เขามีออปชันตรงนี้เพิ่มเติมมาครับ คือ Step Sensor ถ้าเป็นโฉมก่อนหน้านี้จะไม่มี Step Sensor เข้ามานะครับ ก็คือใช้ในเรื่องของการเปิดประตูฝาท้ายโดยที่ไม่ต้อง ใช้มือเปิดประตูเลย นะ แค่เราก้าวขาเข้าไปยืนประตูเปิดเองเลย อันนี้ดีมากนะครับ แล้วก็ได้ล้อแม็ก มาพร้อมยาง AT นะครับ นี่เลยสวยๆแบบนี้ ใครชอบคันนี้ไมล์50,000โลก็ทักกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0984465222 ID Line OAT 667 นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรถอีกยังมีรถอีกนะครับ มีรถเข้าใหม่ด้วย Fortuner นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต พาเดินดูก่อน นะ นี่ Isuzu Mu X มีจอดตรงนี้อยู่อีกหนึ่งคัน ป้ายทะเบียน 1164 นะครับ คันนี้จะเป็นตัวรุ่น 1.9 Luxury ครับปี 21 ไมล์120,000 829,000 บาท ให้ดูรอบๆตัวรถก่อน คันนี้เป็นสีบรอนซ์จะมองเป็นสีเทาก็ได้นะ800,000กว่าบาท ค่างวดประมาณ 14,000ยู rate ประมาณ 14,000ป้ายทะเบียน 1162 คันนี้ นะครับ นี่เลย เจ็ดที่นั่งเจ็ดที่นั่งนะครับ ภายในก็สวยนะ เป็น เบาะสีน้ำตาล อันนี้เขาปรับสภาพอยู่ เบาะด้านหลังมันจะปรับแบนราบแบบนี้ได้เขาเอาเบาะฝั่งคนขับไปปรับสภาพนะ ประมาณนี้นะสำหรับตัวรุ่น Luxury ใครสนใจคันนี้ชอบคันนี้ก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะ เดี๋ยวให้ดูป้ายทะเบียนอีกนิดหนึ่ง1162 ฟรีดาวน์ได้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ออกรถแบบ0 บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะครับ รับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ ใครที่หารถแบบนี้ใช้งานติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะ m ิ X ตอนนี้ก็เข้ามาเยอะเหมือนกัน แล้วก็ ตรงนี้จะมี m ิ X รู้สึกว่ากำลังจะหลุดจองนะสำหรับคันนี้นะ มี m ิ X คันนี้ป้ายทะเบียน 1772 สีเทา นะ ป้ายทะเบียนนี้นะ ราคาหน้าป้ายสำหรับคันนี้นะครับ 900,000 ต้นครับ ปี 21 ไมล์77,000 1.9 Ultimate ครับ 929,000 บาทสำหรับคันนี้ตัวรถจะได้เป็นสีเทาและมีคันเดียวในร้านด้วย ไมล์70,000 โลครับ ดูสภาพ อ้าวใครหาตัว Ultimate ตัวท็อปอยู่มาเลยครับคันนี้นะ 929,000 บาท ค่างวดประมาณ 17,000 นะ 16,000 ไปปลาย 17,000 ต้นๆนะครับ อันนี้เป็นตัวท็อปเลย เครื่องยนต์ดีเซล หน้าเดิมท้ายเดิมครับ รถสวยมาก ไมล์ 70,000 โลนะ คันนี้สอบถามได้เลยนะครับ รถน่าจะกำลังจะหลุดจองสำหรับคันนี้นะ คันนี้คือจองจากไฟแนนซ์มาแต่ว่าลูกค้าน่าจะอาจจะยังไม่เข้าเงื่อนไขมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับคันนี้นะ แล้วก็มีFortuner นะครับ คันนี้ก็เป็นตัว Leader 2.4 รู้สึกจะ 2.4 ขับ 4 ปี 22 1,080,000 ค่างวดประมาณ 19,000 ประมาณ 19,000 20,000 อยู่ rate ประมาณนี้ นะ ไม่น้อยด้วย ไม่หลักหมื่นนะครับใครสนใจ Leader ก็คันนี้ได้นะครับ แล้วก็เรายังมีอยู่อีกหลายคันอ้อนี่ขออนุญาตเดินย้อนมาตรงนี้ ผมข้ามไม่ได้ไง นี่ MU-X มีจอดหลายคันเลย นะ นี่จอดตรงนี้ โอ้โหมาแอบอยู่นี้หลายคัน คันนี้ก็สวยนะ นี่ป้ายทะเบียน 4911 นะครับ อ๋อตรงนี้รถติดจองนะครับ นะแล้วก็มีป้ายทะเบียน คันนี้ก็สวยป้ายทะเบียนอุทัยนะครับ ตัว Fortuner รู้สึกว่าคันนี้จะเป็นตัว Leader นะ 1,129,000 บาท ไมล์ 60,000 ปี 23 นี่คันนี้ปีนะรถปี 23 2.4V มาเลยครับ คันนี้ยังว่างเหมือนกัน รถบุคคล รถมือเดียว ตัวนี้สวยด้วย ไมล์แสนโล ราคาดี ใส่ล้อมาให้เรียบร้อย นะครับ ลงล้อมาให้เรียบร้อยนะ คันนี้มีคลิปรีวิวเต็มๆด้วยนะครับ สนใจไปดูย้อนหลังได้ นะ คันนี้อยู่ในช่วงของการปรับสภาพ แต่ภายในก็ไม่ได้ช้ำอะไรเยอะนะครับ นะ ตัว Leader นะคันนี้ ไมล์แสนก็โล 1,129,000 จัดทรงมาให้นะ clean clean นะครับ ไม่เยอะนะ น่าใช้มาก ป้ายทะเบียนอุทัยทักทายได้ คันนี้ตัว Leader นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูคันสุดท้ายดีกว่า จอดอยู่กลางแจ้งเลย ใครที่แบบ หาราคาประมาณ 700,000สำหรับ Fortuner นะ มีถามเข้ามาเยอะหลายคัน นะครับ 2.4 ปี 18 19มีจอดคันนี้คันหนึ่ง ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 779 789 ป้ายทะเบียนระยอง นะ รถล็อกหรือเปล่าไม่รู้คันนี้ เป็นรถที่เพิ่งเข้าร้าน อาจจะสกปรกหน่อยนะ คันนี้ก็เลขไมล์140,000เลขไมล์140,000เป็นตัวรุ่นขับ2นะครับ คันเดียวเลย700,000กว่าบาท 779 789 ค่างวดจะอยู่ประมาณสัก 13,000อ่ะคันนี้โดยประมาณ นะ อันนี้ผมคร่าวๆนะคันนี้นะครับ เป็นรถ7ที่นั่งนะครับ คันล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาในร้าน รถเพิ่งลงเทรลเลอร์เลย เดี๋ยวให้ชงให้ล้างก่อนเพราะว่ารถค่อนข้างสกปรกนิดนึงนะ อันนี้เราเป็นการอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันมีรุ่นไหนเข้ามาบ้างนะครับ แต่คันนี้ที่ผมให้ดูอยู่เนี่ยก็เป็นคันล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกคราบฝุ่นคราบเลอะเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปล้างไปชงปรับสภาพให้นะครับ ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะสำหรับการอัปเดตสต็อกตัวรถรถครอบครัวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะสนใจคันไหนติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์ติดต่อผมเบอร์เดิมเลย 0984465222 ID Line OAT 667 ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยโอ๊ตเพชรยนต์คนนี้คนที่รีวิวรถอยู่ณขณะนี้นะครับ ตามเบอร์ที่แจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวรถคันข้างหน้าครับ สวัสดีครับ